ครับก็ ประตูหลักของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครนะนะก็เป็นประตูที่เราจะสร้างเอกลักษณ์ของความเป็นมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครมกชวสเนี่ยนะครับ เอ่อก็เป็นพญานาคสององค์โอบล้อมป้ายชื่อมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร เอ่อเพื่อสื่อให้ มีความชัดเจนว่าที่นี่เป็นดินแดนของพญานาค แล้วก็มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครมาสร้างที่นี่ก็เพื่อที่จะ ทำให้เกิด สิริมงคลที่ว่า พญานาคสององค์มาโอบล้อม คำว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร เพื่อที่จะ เป็นผู้ที่ปกปักรักษาแล้วก็เป็นผู้ที่จะมาต้อนรับผู้ที่จะเข้าสู่พื้นที่นี้ ให้มี ความเป็นสิริมงคล เมื่อผ่านประตูพญานาคซึ่งเป็นประตูหมายเลขหนึ่งเป็นประตูหลักเข้าสู่พื้นที่ สี่พัน กว่าไร่ของวิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครเนี่ย ก็เข้าไปก็จะพบกับคำว่าวนานันทอุทยานแล้วก็ จะไปพบถนนหมายเลขหนึ่งที่ต่อเชื่อมเป็นถนนหลักถนนวิโรจน์ อิ่มพิทักษ์เนี่ยเข้าสู่ใจกลางของ วิทยาเขตแห่งนี้นะครับแล้วก็ถนนสายนี้ก็ผ่าน พื้นที่สำคัญหลายๆพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นอ่างนครพนมสกลนคร แล้วก็ แล้วก็ลานพระพิรุณทรงนาคซึ่งลานพระพิรุณทรงนาคเนี่ย ก็ถือว่า เป็นเป็นสัญลักษณ์และเอกลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวกับเกษตรซึ่งพระพิรุณทรงนาคก็เป็นเทพแห่งน้ำแล้วก็มีนาคพญานาคเป็นเป็นพาหนะฉะนั้นก็สอดคล้องนะครับว่าพญานาคมาต้อนรับแล้วก็นำเข้าสู่ลานพระพิรุณที่มีพระพิรุณเป็น องค์หลักของศาสตร์ ของน้ำฝนซึ่งเป็นเอกลักษณ์และสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องก็ขอให้พวกเราสัมมาทิฏฐิภิรมย์รู้ว่าทำไมเป็นประตูพญานาคที่โอบล้อม คำว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครไว้ก็เพื่อมาต้อนรับแล้วก็ผู้ที่จะเข้ามาอยู่อาศัยศึกษาที่นี่ก็จะได้มีชีวิตที่สมบูรณ์ต่อไปในอนาคตครับ